กลับมากันอีกครั้งสำหรับคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าทำบ่อยที่สุดทำบ่อยมากๆนะก็คือคอนเทนต์จัดอันดับสกินนั่นเองครับและคลิปนี้เราจะมาดูกันว่ามีดในราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ วี พี เนี่ยจะมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างซึ่งวันนี้ผมคัดมาให้ทุกคนแล้วจำนวนเจ็ดมีดด้วยกันนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนิกและช่อง VALORSKINS กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพอดีว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาสวัสดีโหต้องขออภัยจริงๆคลิปนี้เราจะมาดูเจ็ดสกินมีดที่น่าซื้อที่สุดสำหรับผมใน tier ราคา สี่สามห้าศูนย์ นะครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่องมีดอยู่สามารถที่จะมาดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปเป็นการประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูมีดที่เจ็ดกันครับว่ามันจะเป็นมีดอะไร สี่สามห้าศูนย์ ตัวแรกนั่นก็คือ Singularity Butterfly ครับหรือว่า Singularity Balisong นั่นเองตัวนี้ถือว่าเป็นมีดที่เฟี้ยวมากๆแล้วก็เพิ่งเข้าไปไม่นานมานี้นะครับสำหรับใครที่ชอบมีดควงๆนะมีดเล็กๆไม่บางจอตัวนี้แนะนำเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้พุ่งสูงมากไปถึง ห้าสิบสาม นะครับตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สี่สามห้าศูนย์ มีสีสีอัพได้สองขั้นนะครับมีแอนิเมชันที่คล้ายๆกับ Mage Punk ด้วยถือว่าเป็นสกินอีกหนึ่งตัวที่ทำออกมาได้มีคุณภาพมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า เราพูดถึง Singularity Balisong ไปแล้วเรามาดูต้นแบบของเขากันบ้างกับ Mage Punk Balisong ครับผมตัวนี้จะเป็นมีดควงสองมือมีไฟฟ้าเปี้ยปะเต็มไปหมดถือว่าเป็นมีดที่มีคุณภาพเอฟเฟกต์เกินราคามากๆนะครับมาในราคา สี่สามห้าศูนย์ มีสีสีอัพได้สองขั้นเหมือนกันเลยนะครับผมสามารถที่จะไปเลือกดูกันได้เลยสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสได้จับได้จองผมซื้อทั้งสองตัวแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครที่เลือกได้ชิ้นเดียวจริงๆอันนี้ก็ต้องไปตัดสินใจกันเอาเองแต่ส่วนตัวผมผมชอบตัวของ Singularity มากกว่าเพราะว่ามันดูเรียบหรูดูทันสมัยมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ Mage Punk Balisong กันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
ตัวถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าเก็บหน่อยนั่นก็คือ Lunation Blade นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีดแบบไม่ใช่ว่าเรียกมีดหรอกเรียกว่าดาบเลยก็ได้นะครับถือสองมือจะเอียงไปทางด้านขวานั่นเองนะครับส่วนคาตานะเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมตัวนี้จะอยู่ทางด้านขวานะครับถ้าคุณไม่อัปเกรดเนี่ยมันก็จะเป็นดาบหักแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณอัปเกรดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ดาบนะครับตรงปลายเนี่ยมันจะมีพลังออร่าพุ่งออกมาให้กลายเป็นดาบที่มันสมบูรณ์นะครับยังไงก็ลองไปใช้กันได้ตัวนี้ผมว่าสวยมากเลยนะสวยทุกสีด้วยนะครับ สี่สามห้าศูนย์ มีสี่สีอัพได้สองขั้นนะครับยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะใครที่ชอบสายดาบแล้วก็ชอบสายแบบ Lunation หน่อยนะครับตัวนี้แนะนำเลยต่อมาจะเป็น Mistbloom คุไนครับผมโอ้โหตัวนี้นี่แอนิเมชันนี่แปลกไปกว่าคุไนปกติเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นแอนิเมชันที่โคตรเฟี้ยวนะถือว่าทำออกมาได้ดีมีความละเมียดละไมมีความละมุนไม่ได้มีความแบบ dark หรือว่าเท่ไปเลยนะครับก็จะมีความแบบสดใสสดใสนิดนึงนะเป็นเทพเจ้านิดนึงประมาณนั้นถือว่าสวยอีกตัวหนึ่งเลยมีดตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีแอนิเมชันที่ไม่เหมือนใครด้วยสำหรับ Mistbloom มาในราคา สี่สามห้าศูนย์ นะครับมี สี่ สีอัพได้สองขั้นนั่นเองสามารถที่จะไปจัดกันได้ครับอันต่อมาไม่ใช่ใครที่ไหนครับเราพูดกันไปหลายคลิปแล้วสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มสุดๆนั่นก็คือขวาน Neo Frontier ครับถ้าคุณไม่อัปเกรดนะครับหรือว่าใช้เลเวลหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นขวานไม้นะครับในยุคคาวบอยอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่พอเราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีความเป็น cyberpunk ขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นมีความแบบโอ้ล้ำยุคล้ำสมัยขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนเฉดสีเนี่ยคุณสามารถที่จะไปเลือกได้เลยนะครับสวยทุกเฉดสีจริงๆแล้วก็มีแบบสีแบบ burn เออไทเทเนียม burn อะไรเงี้ยที่มันเป็นสีฟ้าๆเออเนี่ยก็ลองไปจัดกันได้ครับอันต่อมาอันนี้เป็น Karambit กันบ้างของ River ครับทำไมผมถึงเลือกของ River มาก่อนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความเล็กนะแล้วก็มีความแบบไม่ได้รกหูรกตาหรือมีเอฟเฟกที่มันกวนใจสักเท่าไหร่ควงเพลินๆเลยนะตัวนี้แถมยังมีธีมที่มันเท่ซะด้วยถือไปเนี่ยจะมีควันออกมาจากตัวของใบมีดนะครับ สี่สามห้าศูนย์ มีสีสีอัพได้สองขั้นยังไงก็ลองไปจัดกันได้ครับตัวนี้จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงสำหรับผมนะก็คือมีดมันเล็กไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ถือว่ายังคุ้มอยู่ครับและอันสุดท้ายนั่นก็คือ อาร์ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แซด Pro Karambit นั่นเองครับโอ้โหก็มาอีกตัวหนึ่งสำหรับ Karambit นะครับตัวนี้ก็จะมีความแบบสวยขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ราคาเนี่ยยังคงเท่ากันอยู่นะเอฟเฟกต์อะไรของเขาเนี่ยก็จะจัดเต็มกว่านะครับส่วนตัวมีดเนี่ยก็จะมีความใหญ่ขึ้นมากว่า River นิดหนึ่งนะครับตัวใบมีดนะนอกจากนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนสีในเกมได้เลยควงเป็นชิงช้าสวรรค์เลยก็ยังได้นะสำหรับตัวนี้นะมีสี่สีอัพได้สองขั้นนะครับยังไงก็ลองไปจัดกันได้สำหรับ อาร์ จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แซด Pro มีดอันดับสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ
เอาละครับผมอาจจะมีตัวอย่างไม่ครบทุกตัวยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่า YouTube เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ